หลังจากเมื่อกี้เราเนี่ย สอนวิธีเรื่องของการดึงหลบ
ครับ
เดี๋ยวคุยก็จะเสริมให้อีกนิดนึงเรื่องของการป้องกันตัว
ครับ
เช่นระยะประชิดวงในเห็นนะในมวยที่แบบ
อ๋อ คุกวงในไง
ยกคุกวงในซัดกันเนี่ย
รู้จักเหรอ
รู้จัก
อย่าหันหน้ามาบ่อยเลยมั้ย
ทำไม
ผมขำอะไร
อ่ะ ดูนะครับ
เอาละครับมาเรียนรู้นะครับเรื่องของการคลุกวงในครับ
มวยใกล้อย่างนี้นะ เราก็ คู่ต่อสู้อยู่ใกล้เพราะระยะไกลเนี่ยต่อยเราเน้นการดึงหลบ
ครับ
แต่คือระยะใกล้เนี่ย
ใกล้ขนาดไหนฮะ
ใกล้นี่เลยชิดเลยเนี่ยหัวล้านชนกันเลย
อันนี้หัวร้านชนกันมาเนี่ย
มาแล้ว
เนี่ย
ยังไงฮะ
คู่ต่อสู้ไปบิดเขาชกไปที่ ท้องเราต้องเอาแขนปิด
ปิดท้องไว้
ล็อกไว้ปิดปึ้ง
ครับ
ปั๊บนี่
เขาฮุกด้านบนปุ๊บอึ้งฮุกด้านบนปุ๊บเรามือกันไว้นี่แหละ
อ๋อ
นี่นะ
ป้องกันป้องกัน
ศอกป้องกันตัว อัพ
อืมอืม
ฮุก ล็อกให้อยู่เอาค้างไว้นี่เลยติดหูเลยนะครับติดหูไว้เลยเนี่ยปึ๊กเนี่ยแน่นๆไว้เลย เดี๋ยวเราสมมติขึ้นว่าคนหนึ่งชกอีกคนหนึ่งยืนขึ้นมา คนหนึ่งชกอย่างเดียวอีกคนหนึ่งฟังสัญญาณว่าจะให้หลบอะไรบ้าง
ยิ้มเลย
ผมต้องบอกก่อนไหมครับว่าผมต่อยอะไร
ไม่นี่เขาต่อยอย่างเดียวป้องป้องป้องเป็นหุ่นยนต์
ผมเป็นหุ่นยนต์
อ้าวผมหลบเหรอ
ต่อย
คุณต้องหลบผมให้ได้
เอาละครับคุณผู้ชมครับงานนี้คังโป้ยเป็นเหมือนหุ่นยนต์
คุณห้าม เท้าคุณห้ามขยื่นเลยนะ
ยืนให้นิ่งเลย
นะครับ มีหน้าที่ชกอย่างเดียวครับส่วนทันมีหน้าที่
หลบอย่างเดียวเลย
ผมก็
หลบครับ
โยกไปเนี่ยเหรอ
หลบ โยกไปใช้การป้องกันตัวใช้การ บิดเข้าไป
นี่มันหลบตรงไหนครับคุณผู้ชมครับหลบเข้าหาหมัดหรือเปล่าครับแหม่ไปทางไหนก็โดนหมัดตลอด
ไปลอง
ดู
ดูมือโปรเขาทำให้ดู
นี่มาดูมือโปรครับคุณผู้ชมครับ
ผมย่อหน่อยจะได้
ยอด
ระดับหน้าหน่อย
โอ้โหโอ้โหโอ้ เนี่ย
โอ้โหจังหวะโยก
ขาอย่าขยับ
เวฟต้องสไลด์ตาม
เว็บ
เมื่อกี้พูดอะไรนะถ้าไม่เข้าใจขี่หน้าใช่ไหม
เวฟครูเขาเวฟอย่างนี้ครูเขาเวฟอย่างนี้
อ๋อไม่ต้องขยับเท้าเหรอครับก็บอกให้เข้าใจสิ
ไม่ต้องขยับเท้า
มา
นี่พูดถึงใครบอกไม่เข้าใจ
ครั้ง
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
ย
โหยังไม่ทันเริ่มเลยครับแมคคานิกตัวนี้ยับใส่หน้าก่อนครับคุณผู้ชมครับ จริงๆแล้วดูนะครับขาข้างหนึ่งจะต้องอยู่กับที่นะฮะ
เฮ้ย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 อ๊บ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 นั่นแหละโอ้โหสุดยอดโอ้
จังหวะหลบนี่ทำได้ดีนะครับเหมือนลำลิเกยังไงก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชม
อืดอืดอืด
มาดูทันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันมั่วตัวถั่วเขียวไงก็ไม่รู้นะครับสำหรับทันครับ
โอ้ยเสี้ยววินาทีตายทันทีครับแต่เรียบร้อยครับเรียบร้อยตายแล้วครับครับ
เรียบร้อยครับตายเลยตายเลยครับตาย เข้าแถวเลยครับตาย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 กาเลยกา
เมื่อกี้ตายเพราะอะไรฮะ
จุด หนึ่งเท้า
เท้าขยับนะฮะ
สองมืออยู่อย่างนี้อย่างเดียวครับ
อ๋อ
สามแล้วก็ตาอย่างนี้ครับคือห้ามกระพริบตาเลยครับ
โอ้โหงานนี้ไม่ผ่านนะครับเพราะจังหวะไม่ได้นะครับแล้วก็โดนหมัดตลอดนะครับ
นะ มานะ
มาดูคังโป้ยครับ
โอ้โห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 
คังโป้ยนี่ถือว่าแหม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ต้นตระกูลนี่เป็นนักมวยหรือเปล่าครับคุณผู้ชม
โอ้ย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 
หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนสนิทของมูฮัมหมัดอาลีก็ได้นะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ยร้องอะไรเอะอะเอะอะ
แหมแล้วจังหวะนี้นะครับ
เวฟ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 
หรือเป็นลูกชายของล็อกกี้ครับคุณผู้ชม
หมัดกันหน่อยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหจังหวะหลบนี่
โอเคโอ้โหสุดยอด
แน่นอนครับจังหวะหลบครับ
โอ้โห
แต่พอหลบเสร็จนี่จังหวะไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับดูไม่สง่าเลยครับล้มเลยครับ
นั้นหลังจากที่เราฝึกกันมา การหลบหลีกการป้องกันตัวการออกหมัดทุกอย่างแล้วต่อไปเราจะให้ขึ้นชกกันแต่ก่อนที่เราจะชกกัน ต้องทดสอบกันอีกสักด่านนึง
ครับ
เดี๋ยวครูจะเป็นคนชก4จังหวะ
มาถึงชั่วโมงนี้นะครับครูจะทดสอบเองนะครับเป็นการชก4จังหวะและให้นักเรียนหลบนะครับ
4หมัดนะครับครับป้องกันให้ดีที่สอนมา ดูให้ดีดูจังหวะให้ดีครับ โอ้โห ปึ๊กไอ้ หนึ่งหมัดแล้วหนึ่งหมัดแล้วปึ้งปึ้งโอ้โห
โดนแล้วครับคุณผู้ชมครับจังหวะเข้าไปอัปคัตที่ท้องนะครับแหมทำหน้าเสียอารมณ์นะครับสำหรับทัน มาดูจ็อบครับคุณผู้ชม
เร็วมากครับเร็วมากอาจารย์
โอ้โหจังหวะหลบหลีกดีครับ
โอ้โอ้โอ้
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับเข้าไปเต็มๆครับแล้วดูสีหน้าครับ จังหวะนี้นะครับโอ้ ขังโป้ยครับ
เฮ้ย
มันขาก็ผิดนะ
โอ้ยขยับเข้ามาขยับเข้ามาฟุตบอลว่ายังไม่ปล่อยหมัดหนึ่งเลยอัพ อัพ อัพ
กูไม่ไปสักที
โอ้โหนี่ก็ยืนตัวเกรงเลยครับครูไม่ต่อยสักที
โอ้ย โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับครูจับหน่อยหนึ่งโดนแว่นกระเด็นแล้วครับคุณผู้ชม
ครับด่านต่อไปนะจะเป็นเรื่องของการชก จะต้องขึ้นชกกัน2คน นะครับ ซึ่ง ในนี้เราจะมีอยู่3ชิ้น ถ้าใครเปิด เจอตัวจุกรู
แหมจุกรูเลยนะครับ
ต้องรอดูว่ามันเป็นยังไงใช่ครับคนนั้นจะไม่ได้ชก
รอด
นั่งดูอย่างเดียวตัวนำโชคตัวนำโชค
ผมเจอมาประมาณ 2-3 รอบแล้วไอ้ตัวตุ๊กกูเนี่ย นี่คือร่องรอยของมัน
เลือกเลยครับ
ผมไม่ออกไหมใครเลือกก่อน
ใครเลือกก่อนจะตัดสินใจเลย
ออกปุ๊บเลือกก่อนเลยนะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับของทั้ง3คนนะครับจะต้องขึ้นชกกันเองครับคุณผู้ชม
ก็ได้
ที่สำคัญต้องเปิดมานะครับใครเจอตัวจุกรูคนนั้นไม่ต้องขึ้นชกครับ
หลวมไหม
ล้มหลวมยังไงไม่รู้
รวมไหม
ฮึบ โอ้โหงานนี้ดีใจเต็มที่ครับสำหรับขังโป้ยครับเปิดมาเจอตัวจุกครูครับคุณผู้ชมไม่ต้องชกครับ
นี่โชคร้ายนะ
ทำไม
มาเจอพี่
ทำไมครับ
ถ้าโชคดีได้เจอทันมาแล้ว
ทำไมโชคร้ายตรงไหน
น่วมหน่อยน่วม อุ้ย เฮ้ยไอ้หนวด
อยากจะบวกเนี่ยขึ้นไป
เดี๋ยว ไปคนละมุมไปคนละมุม
โอ้โห แหมมีการท้าทายกันครับคุณผู้ชมครับและนี่คือครั้งแรกนะครับของจ๊อบนะครับวิสรุตวานิชที่จะขึ้นชกกับทันธนชัยวรอาจครับคุณผู้ชม น่าชมทีเดียวครับงานนี้
ยกเดียวเดี๋ยวครูจะเป็นคนให้คะแนน
10 วิก็น็อกแล้ว
โอ้โหบอก10 วิก็น็อกแล้วครับ
แตะมือกันก่อนแตะมือกันก่อน ครับไปชก
ยกเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับเริ่มแล้วครับ
สาวเท้าเข้าไป
โอ้ โอ้
โหมาถึงก็เจอทันทักทายนะครับ จังหวะจ๊อบนี่ ตอนเรียนนี่ดีนะครับ แต่ว่าตอนชกนี่ ไม่เป็นมวยเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ที่เรียนเลย
ไม่มีเวฟนะครับ <laughs> มีเวฟหรอ เวฟเข้าหาหมัดนะครับงานนี้ แล้วดูครับเดินเข้ามุมครับคุณผู้ชม หลงทิศหลงทางแล้วครับงานนี้จะไหวหรือเปล่าครับจ๊อบ
ชกชกชกเร็วนิดเดียวนิดเดียว
หมัดเดียว
เร็ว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 
จ๊อบนี่ยังไม่ได้สักหมัดเลยนะครับ
สาวก็ไปเลยสาวก็ถอย
โอ้โห แหมเดินเข้าไปตรงไหนก็โดนหมดครับงานนี้
ขอหมัดเดียวพี่จ๊อบเน้นๆกกหัว
ขังโปยนี่ก็เชียร์จ๊อบหน้าดูเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้นะครับ หน้าหงายเลยครับทันครับ โดนจ๊อบเข้าไปเต็มๆครับแล้วก็เป็นช่วงจังหวะนาทีสุดท้ายและหมดเวลาพอดีครับคุณผู้ชมครับเอาละสิครับงานนี้มาฟังผลกันครับ
ผู้ชนะ ฝ่ายแดงครับ
และผลออกมาเป็น The winner is ทันธนชัยวรอา
บู๊ บุ๋น บุ๋ยก็ต้องขอบคุณนะครับคุณครูดามนะฮะแห่งโรงเรียนสอนมวยไทยครูดามนะครับผมขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังและคลิปเนื้อหาพิเศษที่คุณหาดูที่ไหนไม่ได้
พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมอีกมากมายได้ที่ www.martialwarrior.tv
และ www.facebook.com/martialwarrior.tv
การอย่าตกการอย่าตก นี่ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา ขอเพลงสายันสักหนึ่งบท
ผมว่าครูน่าจะใช้ผู้กงผู้กันอะไรอย่างเงี้ยแปรงสีทาบ้านเลยครับ
ใช้ได้นะ
ได้ แหมนึกว่าทีมชาติอังกฤษ
ลองจอนเลยเนี่ย
ลักษณะเหมือนเพลิดเพลิน
ดูเสียงหัวเราะก็น่าจะชัดเจน
ดูได้เลย
หัวเราะสูงเลยทีเดียว